เต้ลิงหน่อยลิงหน่อย
ลิงลิง เอาแล้วเอาแล้วแม่งวากแล้ว
อ๋อมีนี่ด้วย
ไม่กลัวเลย
แม่งมีลิงไอ้เหี้ยมอง
คืนมาก่อนนะ
เฮ้ยใครเห็นเฮ้ยโอฟูโอฟูอยู่ไหนโอฟู
ปอนอ่ะคืนมาก่อนนะ บางวันปอนคืน
เฮ้ยเจมเจมคืนมา
แบ็ค แบ็คเราไปหาโอฟูดีกว่าเพื่อน
มันมีเสียงมาแล้วไอ้บอลอ่ะ
มีเนี่ย
ออกแล้ว
นี่พามาปล่อยเลยเนี่ย
แม่งเชื่องด้วยมันนะ
ไปโดนเพื่อน
อูดอูดอูดอาบูดาบี
ไหนอูด
เนี่ย อูดอาบูดาบี
คนวุ่นวายอะห้องเรา
อูดาบูดาบี
มันเปิดกระจกได้ป่าวะเปิดกระจกตอนเจอเสือมันมันกระโดดถึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอูดนี่เว้ย
ไอ้เม็ดวะ เฮ้ยไอ้เม็ด ไอ้เกมไอ้เม็ด
เอ๊ะบังเอะ บังเอะ
ไอ้เม็ด ไอ้เม็ดเฮ้ยเราไปทำอะไรเนี่ย
อาบูดาบีเนี่ยว่าง อูดอะไรนะ
ไอ้เม็ด
อาบูดาบี
โอ้ยเหี้ยมีไข่เป้งเลย
เหี้ยไข่ทำกำปั้น
มันเริ่มเลยเหี้ยเฮ้ยไอ้นี่ที่มัน
มันไข่ดันป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ที่โดนสิงโตแดกปะเนี่ยที่โดนสิงโตกินอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยที่โดนสิงโตไล่งับ
มาลาย
มาลายอ่ะ
เออ
ไม่เป็นธรรมชาติจัดเลย
แล้วมันไปแดกที่อ่ะ
เอ้ยมึงไม่ไปไหนเนี่ย มึงไม่ไปไหน
เที่ยวที่ผาย
จะไปไหนได้
อ้าวก็หนีออกประตูไปทางนู้นมันก็วิ่งไปยาวเลยแต่มันคงแบบคงคิดออกไปมันก็หากินไม่ได้
มันชินแล้ว มันชินแล้วนี่ว่ามันแบบเชื่อง มีอะไรบ้าง
มีอย่าไปพวกสิงโตพวกเสือ
นะเฮ้ยมันมีใช่ป่ะ
ไอ้ปอนแม่งปอนแม่งเป็นอะไรละ
เออ ปาเวอร์ปาเวอร์มี
ไอ้ปอยปอย
บอล ไอ้
รัฐศาสตร์
ตาลอ่ะ
ไอ้เม็ด
รัฐศาสตร์อ่ะ
มันลอยในความมืดมน
เวอร์นี่มาลายนี่
โดน
เออ
อาการเป็นยังไงเพื่อน
คลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อย
นั่นนั่นนั่น
ทำไมคนอื่นเขาตื่นเต้นเพื่อนไม่
ถ่ายไปแล้ว
เฮ้ยอย่ามาลายมีล้อ อ๋อ
เฮ้ย
เฮียเด็กๆชอบ
ตลกเฉย
นี่อะรถเกิด
เฮ้ยเขาบอกจะพูดคำหยาบไปตีแล้วตบปากแตก
อ๋อรถทหารนี่หว่า
ไม่ชอบเนี่ย
มาให้อาหารมาลาย
อืมให้หาเนี่ย
ว่าอะไรมีล้อ
นกกระยางเลย
อะไรพี่ล้อเฉย
แถวบ้านเรามีดู
นกกระยาเออแถวบ้านเรามีการมา
เออมาไหมเนี่ย
มันคนละนกกัน
ไอ้ในนกกระดาวลมดีกว่า
ผมเริ่ม
โอ้สัตว์เหรอนกกระเด้าลม
จริง เอาจริง
ไว้ก่อนเลยนกกระเด้าลม
แต่ได้แวดเปล่าเด็ด
แต่แต่ว่าตัว
เฮ้ยไม่หัวมันโล้นงั้นอ่ะ
แต่แต่แวด
มันบวชมาเปล่า
เด็กชอบแบบบทนะ
ไข่มันคิดเหรอ
ไอ้นี่กูอยากเห็นไข่มันว่ะ
ว่าแม่งมีไข่นะเว้ย
กูอยากเห็น
ว่ามันต้องมีไข่บ้างแหละ
โอ้ยยีราฟแม่งสูงจัดไอ้สัตว์
อยากเห็นยีราฟที่มาคอฟาดกันเลยพี่วันนี้
น่าน่าดูอ่ะอยากเห็นไข่ว่ะ
แม่งเจ็บเลย โอ้ยเกมไม่เกมดูตรงนี้นี่ เออติดเต็มเลยเนี่ย
นิ่งไว้ เดี๋ยวเยี่ยมเป็นชูการเนี่ย เฮ้ย
เนี่ยกูอยากเห็นไข่ว่ะเดี๋ยวลูกมันด้วยนั่นน่ะลูกมันเห็นนะ น่ะ
ไม่มีลูกแม่งด้วยน่ะ
เออมันให้นี่อยู่ให้เลี้ยงหรืออะไร
แม่งบินกันเต็มเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ไปไหนเลยนะ
มันเชื่อนะว่ามันเชื่อน่ะ
มันนกมันบินได้เฉยๆเนี่ยเนาะมันออกได้
มันเหมือนมันรู้ว่าที่เนี่ยมีอาหาร
ดูไอ้เหี้ยเยอะรุ่นใหญ่
ไม่สวนสัตว์เปิดเนี่ย
สัตว์เปิดแค่ตรงนี้มั้งมันมีสิงโตตรงนี้อ่ะ
มีมันต้องเข้ากรงเอ้ย ไม่รู้ ยีราฟจีราฟ จีราฟ
ไดโนเสาร์
เนี่ยมีลูกแม่งเต็มเลย
แม่งแม่งมาอยู่ประเทศไทยแม่งไม่ร้อนเหรอ
มันคงชินแล้วแหละ
มันร้อนนะดิบางมันเลยลงไม่ได้
ก็มันอยู่ไม่กลาง ไปไหนถึง
อย่ากูเดากลิ่นไม่ถูกอะ
ไอ้ดูหมดแล้วกลับได้แล้ว ไอ้รถกลับเนี่ย
ไม่ต้องไป บัฟพอแล้วบัฟพอแล้ว
ปั๊บเกมบอกถ่ายมันด้วยเผื่อปั๊บไว้ความทรงจำไหม
เออไม่ใช่เพื่อนนี่พูดเล่น
ปั๊บหาหันมา
โอ้ยสมบูรณ์จัดเสือ
เอาอีกเอาดิเอาดิ
โคตรอ้วน
สมบูรณ์เกินเสือ
ไม่มีกล้ามไม่มีเลยนอนทั้งวันเลยแม่งดูดิดูดิ แม่งวิ่งเดินพุงหย่อนเลย ออสเพื่อนรัก ออสเพื่อนรัก
ฮิปโปโปเตมัส
เฮ้ยนี่แล้วใครบอกไอ้น้ำจมน้ำวะ
นี่ ประเด็นประเด็น
ไอ้น้ำไม่ได้จมมันเล่นน้ำเฉย
นี่อะรั้วไฟฟ้า รั้วไฟฟ้าเนี่ย ใช่ไหมน่ะรั้วไฟฟ้า
หมูด้วงหมูด้วง
อุ้ย
โนอีโม โนอีแตนป่ะเพื่อน โนอีเต้า
ไปมาสวนสายเจอเพื่อนเบิ่มเลย
ใครบอกอยากเล่นหมี เฮ้ยแม่งกินเหี้ยอะไร
แม่งกินแม่งกินนกเอง
ใช่อ่ะ
เออ
นกตัวที่บินนั่นมานะ
มอมมอมนั่นไงขนอยู่ตรงนั้น
ใครบ่อยแบ็กวะ
เออ
ไอ้เจอนอนอยู่ทำแม่งเดียวจัด
แบกเศร้า
เคยที่ยะเคยจะ บ้าน
ไอ้เต้